Seen the beauty through the
ทีมเราไม่เอาพี่
เฮ้ย จอมจอมไอ้เหี้ยจอมกองซ้อนกองวะเนี่ย
เออว่ะทีมเราไม่มีแครี่นี่ว่ะ
ไม่เป็นไรเพนจีเพนตีป้อมแรงเหมือนกัน
อืมนั่นแหละนาครก็เร็ว
เออ ตีป้อมแรงทั้งทีมแต่ไม่มีแครี่
นาคอนล้วงได้นะ
นาคอสเพนดีอยู่ตีป้อมแรงเหมือนกัน
ได้พี่ลงได้
ยังก็เบิร์ดให้ได้ด้วย
ถ้าไม่ตายนะไอ้เหี้ยฝั่งนู้นไม่แครี่รัว
ไม่ถ้าผมไม่โดนถ้าผมไม่โดนเออไม่ผมโดนตัวเลยไม่ตายห่ามเลยเนี่ย
ตอนนี้เราต้องเน้นฮายาเตะนะครับฮายาเตะมัน
ยินดีต้อนรับสู่
ไปพี่ไปพี่เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไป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 เอาหนึ่งดาวแล้วไอ้เหี้ย
วิ่ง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 กด skill
เฮ้ยพี่ไปพี่ ไอพี่ไม่ไปเว้ยพี่รอประมาณพี่รอประมาณสักยี่ยี่สิบหกวิพี่ค่อยวิ่งไปเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรู้ว่าเราไปนี่ให้เราตีไปก่อนแล้วค่อยไปทีหลัง
ใครก็ได้เดินไปเลนอื่นสักคนสักคนดิ
เดินไป พี่เลสสองคนพี่ไปเลสสองคนไปเลสสองคนเลสสองคน เย้ของจริงว่ะ
เดี๋ยวมึงตึงแน่ไอ้สัส
เดี๋ยวพี่ไปเลยพี่ไปเลยเนี่ย
ไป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  ไปไปเลยไปเลยไปเลย
พยายามพยายาม
ดูพี่ได้ดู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 
เอาเลสอยู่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 
เลสไปเอาเลสต่อเนี่ย
ได้เลสแล้วได้เลสแล้วได้เลสแล้วกลับกลับกลับ
เฮ้ยเฮียโดนเบิร์ดไอ้สัส
ใครได้บูลลี่บอกมาใครได้บูลลี่บอกมาเดี๋ยวเดี๋ยว
นาคอนนาคอนกลับกัน
ผมเนี่ย ไอพี่ไปแล้วไปเลย
เดี๋ยวมันได้เดี๋ยวมันได้ เอาที่นาคอสกูแตกไอ้เหี้ย
ตีนักหัวเฮ้ย
ตูม
ใจเย็นใจเย็นจะเอาจะเอาเลสไปแจกหรือมั้ง
กลับ
กลับมาก่อน
เออครับ
กลับ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วบอกเรื่องแผนนี้มีนับเวลาบัฟด้วยพี่ไปดูบัฟฟ้าของมันหน่อยดิ
ยังไม่โดนยังไม่โดน
บัฟฟ้าศัตรู
เดี๋ยววิ่ง ไอ้คำว่ายังไม่โดนนะเดี๋ยวก็โดนละ
ยังไม่เกิด
อุ้ยเชี่ย
มันติดแล้วพี่มันติดแล้วมันติดแล้วมันติดแล้วไปถึงนั่น
อุ้ย สวยอย่างนี้สวยดิ
เนี่ย
อย่างนี้ก็สวยอย่างนี้ก็สวยเก็บหมดเก็บหมด
จะไม่กินเหลี่ยมหรอ
แล้วพี่มันติดได้นะมันติดได้มันติดได้
เอาหมดเอาหมด
ฟ้าพี่ฟ้าฟ้าฟ้าพี่ฟ้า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 
ไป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 
เฮ้ยเอาเดียวไอ้เดียว
ไปตันเทียวไว้แล้วตันเทียวไว้แล้ว
เก็บมันเก็บมัน ฟ้าต่อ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 
ไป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 
พี่มีเน็ตบ้างมีใครมีเป็นเน็ตบ้างมีใครมีเป็นเน็ตบ้าง
กูแตกแล้วไม่มีเราจะเอาให้ได้ก่อนเถอะ
บีมบีช่วยกูบีม
เอาเอาเอาเร็วเร็วฝั่งกูแม่งมีแต่ตัวล้วงอ่ะ
โอ้โหไม่ใครฝั่งมันอยู่ยากพี่มากเลยโดยเฉพาะเทลแวร์อะไรเงี้ย
มัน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 เป็นขาตาย
บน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 คลิปบน
เลยแล้วผมแล้วเพลแล้วพงเพลอย่างเงี้ยแล้วแบบวิ่งผมอีกอยู่ยาก
อยู่ยากแต่นี้มันอยู่ยาก
ไอ้พวกมันตีแรงแต่มันบางเป็นกระดาษเลย
แค่
ไม่มีใครสนใจบีมเลย
<laughs> ขอโทษครับ
บีมไม่
เตรียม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 ไอ้สัตว์แม่งเลย
ใส่แม่งเลยรอยเยี่ยเลยล่ะ
เอามังกรอยู่
พูดกันไปแล้วโตมเยี่ยแม่ง เยี่ยแม่งแดนหนีสัตว์ กูมาแล้วตุ้ม
คอนเทนต์มาตายแล้วไอ้เหี้ย
มันตั้งแต่ที่แล้วแล้วจอม
เอ้ยบนบนสองตัวบนสองตัวแวนกับเอลสัว
ตั้งแตกนะ
กูเอาแวนแม่งแล้วกันไอ้เหี้ย
ดักเอลสู้
เตะเอาดาให้เตะเอาดา
ปล่อยพี่ปล่อยเลยปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลยก็ได้
เอลสู้ร้องโหนไอ้สัตว์มันตีไม่ได้ ถึงเหตุแล้วมันก็ตีไม่ได้
ฟ้าคำรามเหมือนแม่งโลกจะถล่มไอ้สัส
เฮ้ยพี่เอาเละเละพี่เละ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 
ได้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 
เอาเร็วเร็วเร็ว
ตอมเคลียร์กลางเคลียร์กลาง
เออรับรับกูอยู่รับกูอยู่
เก็บเก็บเก็บเลย
ป่ากลางเลยเหี้ยกูจะไปเอาเดสจะไปบู
ไอ้เหี้ย อะไรทำไมมันดุจัง
เฮีย ตูด ขอเปิดหนีก่อนเฮีย
ตอนนี้นะพี่มาโซนาคอส
รอคลิปเข้ารอคลิปเข้ารอคลิปเข้าแล้วตีป้อม
เฮ้
ใช่ทำได้เราสบาย
กลับก่อนเฮียเลือดน้อย
ได้บนพี่ได้บนบน
เลือดสูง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 
ไอไอป้อมบน
นาคอสมาพี่ อยู่นาคอสมาพี่เลยนาคอส
ไอซี่เกเราเวทได้ละ
นะคะ
สบายอยู่สบายอยู่
เวทง่ายสัตว์เลยตอนนี้
ไม่กล้าเดินออกมาถ้าได้
มาแครี่ห้าตัวเจอทีมหลัก ทีมเฮียอะไรวะเนี่ย
พี่ไม่จะมาเอามังกรนี่นะ
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรกำลังขึ้นไป เดี๋ยวโซนให้
พี่ต้องลงเห็นได้แหละผมจะเอามังกร
โอเคได้ละ
ขอบูหน่อย ขอบูหน่อย
จริงๆพี่ไม่ต้องใช้บูนะมีตัวพี่
กูจะเอาลูกดาว
กูสิควรเอารถกูดัก
มึงไม่เอา เอาดาวไหม
อย่าพึ่งพี่ โอ้พี่นาพี่นาเดียเดินตาก่อนเลยขี้ขี้
เฮีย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  กูแตกกูแตกไอสัตว์
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอย่าเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด
แต่ติดหลังนะพี่
สวยสวย
ไม่ไงอะพี่
จะเอาแม่งจริงโอเค
เหลือเอลสู้เหลือเอลสู้
ใจเย็นพี่มันอยู่ในป้อม
กูต้องกลัวไหมอ่ะ
ไม่มีนะ
เออ
ให้บีมช็อกไปได้เลยนะ ถ้าเมื่อกี้จบ ไอ้เหี้ยแข็ง
ไม่ถึงนะพี่
บีมไม่มีช็อกใช่ไหมเนี่ย
แต่นะพี่แต่นะครับ
โอเค
ใจดังครับผมดัง
พี่ได้เรียนลงตาเลย
ใจเย็น ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ก็เตือนไปเลย
เกี่ยวแหวนเวทไอ้สัตว์กูต้องกูกูต้องแบบถอยมัน
เออ ใช่พี่โกแวนเวทยันพุ่งพ่อ
เข้าเข้า
ไม่ได้กลัวดังหน่อยดิ
โอ้
พี่ไม่บอกคนอื่นเขาพี่ไม่บอกเลยพี่เตือนค่ะ
กูจะตายโดนทอนเฮียเฮียแม่งอยู่กันหมดเลยเอาไหมข้างหลังนู่นน่ะ
ตัวเคียอะไรตัวเคียอะไร
พี่ไม่มีนะ เอาได้นะพี่เอาได้นะ
โหมีอันตี
มึงไม่เอาแล้วเว้ยเอานี่ก็ได้ เอาแม่งหมดเอาแม่งจริงเอาแม่งจริงเอาแม่งจริง เอาแม่งจริง ไอ้เฮียมาหลอดกูติดหิน
แน่แน่เออสู่ของจริงใจ
เอาไปปล่อยล่างเอาไปปล่อยล่างเอาไปปล่อยล่างเอาดักไปปล่อยล่าง
Rare than good performers.
ไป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 
เอาแม่งจริงเลยแล้วกันเว้ย
ไอพี่เนี่ยผมเปิดผมเปิดมังกรอยู่
ลองดู เดียว ไอ้เหี้ยแล้วบีมก็เชื่อเลยนะว่ามึงเข้าอ่ะ
เอามันตีโซนอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยไม่กรอบพร้อมกันเลย
มันเป็นคนอย่างเงี้ยสวย
I will never return to Lokheim.
พี่อ่ะพี่อ่ะนั่นมาเลย
มันดีใช่ไหม
เราต้องรีบจบนะมันรีบมันมันเริ่มมีของแล้วนะ
มันตายเลย
เออมันมันมันช้อนเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารีเรียนนะกูทำอะไรนะ
Seat for this guest.
ไหนพี่คนเดียว
เออค่ะ
ใช่ไหมเรื่องพี่คนเดียวบอกไม่ตาย
เอ้ยคือจะตะกี้ไงตอนนี้มันหลุด
มัน
อันนี้มันตายเลยพี่
เกินไป
เอาหน่อยเปล่า
อืมคุณผู้ชายผัก
อุ้ย
อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเข้าไปน่ะ
ไม่เป็นล้าน
อืม
ไปขอขอขอตัวนี้ขอ
ตายก่อนนะเฮ้ยได้หมดได้หมด เอาบาแลกก่อนเอาบาแลกก่อนเดี๋ยวเราเล่นยากเดี๋ยวเราเล่นยากขอบาแลกก่อน
นี่เราไม่ไม่ไหวเลยไปยัง
เฮ้ยพี่พิมพ์นี่พี่พิมพ์นี่พิมพ์นี่พิมพ์คอไหมพี่พิมพ์คอไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอบาแลกก่อนเดี๋ยวขอเอาบาแลกก่อน
เราเขาเอาเราเขาเอาเราเขาเอา
จบเลยจบได้จบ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 
จบได้จบจบได้จบ
เนี่ยอยากอยากรู้เขาเปล่า
จบได้จบจบได้จบ
ถ้าเราทำมันทำคอนเทนต์แปลกเราชนะว่ะ
ได้ดิ
เออแน่ดิแล้วแล้วพอเวลาเราตั้งใจเล่นแม่งแพ้เอาแพ้เอาเลย
อาจจะเป็นคนรักชโยก็ได้พี่
หรือหรือเราบอกอ่ะคอนเทนต์อย่างนี้วะเอ้ยไปลองลง